สิวบุบเพราะใส่แมสทั้งวันใช่ไหม เรามีตัวช่วย อันดับแรก สาวๆต้องหยุดพฤติกรรมเหล่านี้ก่อนนะคะ แล้วมาดูวิธีป้องกันกันค่ะ แต่งหน้าเบาๆ ครึ่งบนก็พอ เปลี่ยนแผ่นรองแมสทุกครึ่งวัน เพื่อลดการสะสมของแบคทีเรีย กลับถึงบ้านอย่าเพิ่งนอนกันนะจ๊ะ เช็ดเครื่องสำอางออกให้หมดจด จนกว่าสำลีจะเป็นสีขาว มาร์กหน้ากันบ้างนะคะสาวๆ อย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้งก็ยังดี
ขอขายของหน่อยนะคะ ผ้าแห้งอเนกประสงค์ Baby Dry Wipe ใช้รองแมสไม่มีฝุ่น หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada Facebook Line แอดสำลี Ideal Cleansing Cotton Pad เช็ดได้ทั้งสองด้าน ไม่ซึมเข้าหากัน หาซื้อได้แล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปสำลี Skinny Cotton Pad ใช้มาร์กหน้าได้ดี ประหยัดโทนเนอร์ หาซื้อได้แล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป เพื่อนๆอย่าลืมเอา trick นี้ไปใช้กันนะจ๊ะ ใช้แล้วได้ผลยังไง เมนมาบอกกันด้วยนะ บาย
Karisma.